เบรกขัดข้องแต่ว่าครั้งนั้นก็ไม่มีใครได้รับผลกระทบเท่ากับวันนี้ครับ วันนี้มีผู้บาดเจ็บกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคน เบื้องต้นนั้นค่อนข้างจะสรุปได้อย่างหนึ่งแล้วนะครับว่าน่าจะเป็นความผิดพลาดของคน ไม่ใช่ระบบเพราะว่าระบบนี้เป็นระบบที่ใช้กันอยู่ทั่วโลกก็ทันสมัย ฝรั่งซึ่งเขาเดินรถแบบนี้ทั่วโลกก็ใช้กันแบบนี้ครับแต่ใครก็ไม่มีการชนแบบนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ ถ้าดูสรุปณขณะนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรซึ่งต้องกลัวกันมากมายอย่างที่ท่านโหวตมาในตอนนี้นะครับผู้สื่อข่าวของเราคุณกาญจนาปลื้มจิตจะเรียบเรียงให้เห็นว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้อย่างไรและผู้ที่เกี่ยวข้อง เขาว่ายังไงกัน
ค่ะที่เห็นอยู่ข้างหลังดิฉันนี้นะคะก็คือขบวนรถไฟฟ้าใต้ดินที่เกิดอุบัติเหตุชนกันเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะโดยมีผู้บาดเจ็บมากกว่าหนึ่งร้อยคนทีเดียวค่ะและขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็กำลังเร่งซ่อมบำรุงสถานีนะคะทั้งในส่วนของตัวรถและก็ตัวรางค่ะส่วนสาเหตุที่ทำให้เกิดรถไฟฟ้าชนกันได้นะคะเดี๋ยวเราจะไปติดตามกันค่ะ ภาพจากโทรทัศน์วงจรปิดของศูนย์ควบคุมการเดินรถบริษัทรถไฟฟ้ากรุงเทพเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่ทำให้เห็นถึงที่มาของอุบัติเหตุซึ่งเกิดขึ้นเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสิบห้านาที ขณะที่รถไฟฟ้าขบวนนี้ซึ่งบรรทุกผู้โดยสารมากว่าเจ็ดร้อยชีวิตกำลังจอดรับส่งผู้โดยสารอยู่ที่ชานชาลาสถานีศูนย์วัฒนธรรมแต่มีรถขบวนเปล่าสามโบกี้ที่จอดเสียบริเวณทางโค้งลาดชันไหลกลับลงมาชนหลังจากรถไฟฟ้าอีกขบวนหนึ่งกำลังจะลากกลับไปที่ศูนย์ซ่อมพระรามเก้าโดยยังไม่ทันที่ทั้งสองขบวนจะเชื่อมต่อกันได้ อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงเช้าซึ่งเป็นชั่วโมงเร่งด่วนทำให้มีความวุ่นวายในการขนย้ายผู้โดยสารที่ได้รับบาดเจ็บพอสมควรหลังเกิดเหตุพบว่ามีผู้บาดเจ็บมากกว่าหนึ่งร้อยคนแต่ล่าสุดก็พบว่ามีผู้ที่บาดเจ็บสาหัสเพียงสองคนซึ่งหนึ่งในนี้ก็คือนายธนพลนิธิโชติยานนท์พนักงานควบคุมรถขบวนเปล่าส่วนสาเหตุผู้บริหารของบริษัทรถไฟฟ้ากรุงเทพหรือ บี เอ็ม ซี แอล ยอมรับว่าเกิดจากความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่ในศูนย์ควบคุมการเดินรถที่สั่งให้รถขบวนเปล่าปลดเบรกมือทั้งๆที่รถคันที่มากู้ยังไม่สามารถเชื่อมต่อกันได้สนิทจนนำไปสู่ความเสียหายที่เกิดขึ้น
ศูนย์ควบคุมของเราจะอยู่ที่นี่ครับเขาจะเห็นรถทุกขบวนเคลื่อนที่ยังไงมี เหตุอย่างไรนะครับแล้วก็เวลาเกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ยที่นี่จะต้องทราบและที่นี่จะเป็นผู้สั่งการ
ผู้บริหารบริษัท บี เอ็ม ซี แอล ยืนยันว่าจะตรวจสอบระบบคอมพิวเตอร์ควบคุมการเดินรถใหม่ทั้งหมดพร้อมกับทบทวนการจัดอบรมพนักงานอย่างเข้มงวดอีกครั้งเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นอีกแม้ว่าก่อนหน้าที่จะเปิดเดินรถได้มีการทดสอบพนักงานในเหตุการณ์จำลองสถานการณ์ฉุกเฉินต่างๆมานานถึงสามเดือนแล้วก็ตาม แต่ผู้โดยสารที่อยู่ในที่เกิดเหตุระบุว่าต้องช่วยเหลือกันเองนานกว่า ยี่สิบ นาทีเพื่อที่จะออกจากตัวรถที่ถูกชน เป็นเสียงสะท้อนที่ทำให้เห็นภาพว่าเกิดความบกพร่องในการประสานงานหลายจุด จึงทำให้ต้องเสียเวลามากกว่าที่จะช่วยออกมาได้
คนที่ยังมีสติอยู่คนที่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เนี่ยก็จะช่วยเหลือคนเจ็บให้มานั่งจากนั้นเนี่ยก็พยายามพยายามที่จะเปิดประตูออกมาเพราะไม่ทราบตอนนี้ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นก็แล้วก็ไม่ทราบว่าจะเกิดอะไรต่อไปด้วยพยายามที่จะตะเกียกตะกายออกมาจากนอกตัวรถนะครับพยายามจะดึงเอ่อ emergency lock ฉุกเฉินเปิดประตูออกมา ช่วยกันเปิดประตูออกมาหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปมาปฐมพยาบาลกันที่บริเวณชานชาลา นะครับสักพักหนึ่งเนี่ยก็มีหน่วยกู้ภัยช่วยเหลือ ลงมาช่วยเหลือ
นายกรัฐมนตรีซึ่งเดินทางไปตรวจจุดเกิดเหตุยังกำชับให้อบรมเจ้าหน้าที่ตามคู่มือการปฏิบัติงานอย่างเคร่งครัดเพราะเชื่อมั่นว่าระบบคอมพิวเตอร์ควบคุมรถไฟฟ้าใต้ดินยังมีความปลอดภัยเต็มร้อย
ความจริงแล้วมันระบบไม่มีอะไรมันเป็นความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่คนขับที่ไปปลดเบรก
ล่าสุดกระทรวงคมนาคมมีคำสั่งให้หยุดเดินรถเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงและใช้เวลาในการสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนที่จะโดยสารรถไฟฟ้าใต้ดินต่อไปเนื่องจากกระทรวงคมนาคมกำลังเตรียมจะขยายเส้นทางรถไฟฟ้าใต้ดินอีกถึงเจ็ดเส้นทางเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนเข้ามาใช้บริการรถโดยสารสาธารณะมากขึ้น
ในขณะนี้ผมให้ รถไฟใต้ดินหยุด บริการนะครับในวันนี้นะครับเพื่อจะได้เช็คสาเหตุที่แท้จริงต้องให้มั่นใจก่อนว่า ในเรื่องความปลอดภัยมาก่อนถ้ายังไม่สามารถหาสาเหตุที่แท้จริงคงจะต้องบริการไปก่อนนะครับ
มูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นบริษัทรถไฟฟ้ากรุงเทพจะต้องสูญเสียรายได้ไม่ต่ำกว่าวันละ สองล้านห้าแสนบาทจากการหยุดเดินรถและขบวนรถที่เกิดอุบัติเหตุประเมินว่าเสียหาย ห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สี่สิบ ล้านบาทขณะที่บริษัท บี เอ็ม ซี แอล ทำประกันไว้ที่ สามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐจึงสามารถเบิกจ่ายจากบริษัทประกันภัยได้ส่วนความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของผู้โดยสารบริษัทมีวงเงินประกัน ยี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งพร้อมที่จะจ่ายให้กับผู้โดยสารที่ได้รับบาดเจ็บทุกคนส่วนการดำเนินคดีทางกฎหมายพนักงานสอบสวนจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลจำนวน สิบ นายจะร่วมสอบสวนพนักงานขับรถทั้งสามขบวนและเจ้าหน้าที่ของบริษัท บี เอ็ม ซี แอล เพื่อนำตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษต่อไป กาญจนาปลื้มจิตข่าว itv รายงาน
ครับที่เห็นในข่าวคุณกาญจนาที่เป็นภาพในวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้ ผมได้ ขอเอาเครื่องเล่นรถไฟของลูกผมมาอธิบายให้ฟังง่ายๆนะครับคือถ้าท่านที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วไม่เคยมานั่งรถไฟใต้ดินเนี่ย รถไฟใต้ดินมันจะอยู่สองอุโมงค์แบบนี้นะครับ เนี่ยเป็นจริงๆไม่ให้แบบนี้แต่ว่านี่ให้ให้ดูว่ามันมีสองอุโมงค์ รถที่มาจากบางซื่อจะไปหัวลำโพงก็วิ่งอุโมงค์นี้นะครับจากบางซื่อจะไปหัวลำโพงก็วิ่งอุโมงค์นี้เพราะฉะนั้นรถไฟใต้ดินไม่มีโอกาสชนกันนะครับโดยสภาพความจริง แล้วก็ถามว่าเมื่อรถไฟทั้งหมดเนี่ยอยู่ในระบบของการเดินรถแบบนี้เขาถูกควบคุมโดย คอมพิวเตอร์ คือคอมพิวเตอร์จะเป็นคนควบคุมไอ้คนขับรถ ตัวเล็กๆซึ่งนั่งอยู่ในโบกี้ของรถไฟเนี่ย ไม่ได้มีหน้าที่ในการขับรถอะไรแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับคอยดูว่าคนขึ้นรถหมดหรือยังคอยดูความเรียบร้อยเท่านั้นเองจะไม่ได้มีหน้าที่ในการขับรถรถนี่จะถูกควบคุมโดยศูนย์ควบคุมรถซึ่งเป็นระบบคอมพิวเตอร์อัตโนมัติแล้ววันนี้ตรวจสอบชัดเจนแล้วจากฝ่ายรพม.ว่าระบบคอมพิวเตอร์ไม่ได้มีอะไรผิดพลาดขัดข้องทุกอย่างยังทำงานผิดปกติแต่ถามว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงคืออย่างนี้ครับ เรื่องของเรื่องก็คือว่าเมื่อพ้นชั่วโมงเร่งด่วน รถไฟที่จะถูกถอดออกจากระบบบางส่วนเนี่ยคือคือคันนี้ครับคันที่ คันที่วิ่งมาชนเขาคือคันนี้วิ่งออกจากระบบกำลังจะขึ้นมาที่สถาที่ศูนย์ซ่อมศูนย์ซ่อมจะเป็นแบบนี้ครับเมื่อเขาวิ่งขึ้นมาเนื่องจากว่าจากข้างล่างจะอยู่ใต้ดินจะวิ่งขึ้นมาศูนย์ซ่อมอยู่บนดินเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าเท่าที่มีการสันนิษฐานจากฝ่ายรพมนะครับว่าขาขึ้นมาเนี่ยเขาวิ่งด้วยความเร็วต่ำไปหน่อยเนื่องจากครั้งนี้มันทางลาดเพราะฉะนั้นเลยขึ้นมาไม่สุดครับมาเกยอยู่ประมาณแบบนี้ แต่ด้วยระบบของรถไฟฟ้าเขาก็ถูกสั่งให้บล็อกเบรกไว้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเขาติดคาอยู่ประมาณแบบนี้ที่ท่านเห็นในวงจรปิดแต่ว่าอันนี้คือสามโบกี้นะครับแต่ผมให้ให้ดูแค่โบกี้เดียวเท่านั้นเอง แล้วก็พอค้าอยู่อย่างนี้เนี่ยค้างอยู่อย่างนี้นะครับก็มีความพยายามจะเอาอยู่โบกี้หนึ่งขบวนนี้ จะมาเกี่ยวครับเนี่ยมาเกี่ยวตรงนี้ครับ แต่ว่าเกี่ยวก็ยังไม่ติดกันเลยครับ แต่ว่าคนคุมระบบเนี่ยไปผิดพลาดอีท่าไหนไม่รู้ครับไปสั่งปลดเบรกของขบวนนี้ เนี่ยครับไปสั่งปลดเบรกของขบวนซึ่งค้างอยู่เนี่ยซึ่งเขาติดเบรกอยู่เฉยๆเนี่ยนะครับ ปรากฏว่า รถอีกขบวนหนึ่งครับคือขบวนนี้ก็วิ่งมาจากบางซื่อจะไปหัวลำโพงก็วิ่งปุ๊บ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 มานะครับชึกชักมาครับ มาจอดอยู่เนี่ยสถานีที่ศูนย์วัฒนธรรมเขาก็จอดกำลังให้คนลงคนขึ้นอยู่ ไอ้รถคันที่ถูก ปลดเบรกเนี่ยครับ เพราะว่าอย่าลืมนะครับของจริงที่อยู่ตรงสถานีศูนย์วัฒนธรรมตรงนี้จะยกขึ้นนะครับเนื่องจากว่าจะเป็นบนดิน ท่านท่านลองดูนะครับว่าเมื่อถูกเข้าปลุกปลดเบรกไอ้ไอ้คันนี้ก็วิ่งพูดเลยครับชนตูมเลยครับเนี่ยครับของจริงคือแบบนี้เลย คือวิ่งด้วยแรงเฉื่อยเท่านั้นเองครับมาชนคันนี้ก็เลยเนี่ยขนาดแค่ผมทำเล็กๆแค่นี้ครับเขายังวิ่งมาถึงตรงนี้ นี่คือของจริงที่เกิดขึ้น คือแปลว่าระบบของการควบคุมเนี่ยไม่ได้มีอะไรผิดพลาดเลยนะครับเป็นแต่เพียงว่า คันนี้ซะเนี่ยถ้าไม่ปลดเบรกเขาซะเนี่ยอุบัติเหตุก็ไม่ได้เกิดขึ้น คืออยู่นอกเหนือจะสังเกตว่าถามว่าทำไมไอ้รถคันนี้มันถึงมาอยู่ตรงนี้แล้วก็มันไม่มีไฟฟ้าหรืออย่างไรนะครับ ทางคุณประภัสจงสงวนซึ่งเป็นผู้อำนวยการรฟมเนี่ยเป็นผู้ว่ารฟมก็อธิบายว่าจริงๆแล้วเนี่ยรางต่อระหว่างทางที่จะขึ้นมาสถานีซ่อมบำรุงเนี่ยตรงนี้มันจะไม่มีรางที่สามซึ่งปล่อยไฟฟ้ามาเพราะมันจะมีที่สับหลีกว่าขบวนไหนจะไปโรงเก็บไหนนะครับเพราะฉะนั้นพอดีมาค้างอยู่ตรงรอยต่อพอดีเนี่ยครับมันบังเอิญเหลือเกินมาอยู่ตรงนี้ ไอ้คนที่จะมารับก็รับไม่เกี่ยวยังไม่ติดก็ไปปลดเบรกซะคือจริงๆก็เท่านี้เองครับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในวันนี้อธิบายให้ท่านฟังง่ายๆว่า คือ จริงๆไม่ควรจะเกิดขึ้นเลย อุบัติเหตุในวันนี้เนี่ยจะน่ากลัวกว่านี้มากถ้าถ้านะครับเป็นการชนกันในอุโมงค์หมายความว่าวิ่งกันมาแล้วระบบการควบคุมอัตโนมัติเกิดผิดพลาดอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ทำให้ชนกันในอุโมงค์แบบนี้เนี่ยแล้วก็ถ้าชนแบบนั้นเนี่ย โกลาหลแน่ครับแล้วคนคงตายเยอะ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้มันชัดเจนอย่างหนึ่งว่าระบบที่ถูกออกแบบไว้นั้นก็ค่อนข้างจะใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็อย่าลืมว่าระบบนี้มี safety หมายถึงว่าระบบดูแลความปลอดภัยสองสามขั้นนะครับถ้าคันหนึ่งมีปัญหาระบบหนึ่งก็จะทำงานซ้อนถ้าระบบหนึ่งมีปัญหาระบบหนึ่งก็จะทำงานซ้อนเป็นไปไม่ได้ที่รถจะอยู่คือระบบมันจะสามารถที่จะล็อกรถไม่ให้มาอยู่ใกล้กันเกิน สามถึงสี่ร้อย เมตรถ้ารถมีปัญหาสมมติคันหนึ่งจอดเสียอยู่ระบบจะล็อกอีกคันหนึ่งซึ่งอยู่ด้านหลังไม่ให้วิ่งเข้ามาในระยะ สามถึงสี่ร้อย เมตรนี่เป็นระบบซึ่งเขาวางไว้ก็ใช้กันอยู่ทั่วโลกซีเมนส์ก็เป็นบริษัทระดับโลกของเยอรมนีก็ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดเพราะฉะนั้น อุบัติเหตุวันนี้มีเท่านี้นะครับเพียงแต่ว่าก็ไม่น่าเกิดแต่หลังจากนี้ก็จะหยุดสักสัปดาห์หนึ่ง ดูทุกอย่างที่เกี่ยวข้องให้ทุกคนได้ทำอกทำใจว่าใครที่ไม่คุ้นเคยแต่ผมไม่กลัวครับเพราะว่าใช้รถไฟใต้ดินเป็นขาประจำคนหนึ่งแล้วก็พอเข้าใจเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับนี่อธิบายให้ฟังง่ายๆมีผลประชุมล่าสุดของฝ่ายที่เกี่ยวข้องเหมือนกันนะครับคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม สรุปเสร็จเมื่อสักครู่นี้เองครับบอกว่าจะให้คณะกรรมการที่มีรองปลัดกระทรวงคมนาคมเป็นประธานนั้นตรวจสอบข้อเท็จจริงที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุในวันนี้ให้ได้ข้อสรุปในหนึ่งสัปดาห์นะครับโดยจะนำเทปจากโทรทัศน์วงจรปิดเป็นหลักฐาน ว่ามีการสั่งการในห้องควบคุมอย่างไรถ้ามีการบกพร่องละหลวมก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสัมปทานของบริษัทนี่ใหญ่ขนาดนั้นเลยนะครับถ้าพบว่ามันผิดพลาดอย่างนั้นจริงๆ บริษัทที่ว่านี้ก็คือ บี เอ็ม ซี แอล ซึ่งรับบริหารงานอยู่นั่นเองและให้รายอื่นเข้ามาจัดการแทนนอกจากนี้ก็จะตั้งคณะกรรมการอิสระขึ้นมาตรวจสอบคุณภาพการทำงานที่ผ่านมาของ บี เอ็ม ซี แอล ด้วยนะครับนี่เป็นความคืบหน้าล่าสุดจากที่ประชุมที่มีคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเมื่อสักครู่นี้เอง